สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการข่าวสามสีกับเราทั้งสองคนนะฮะดูสดๆทางช่อง
สวัสดีค่ะ
3 กด 33 แบบนี้ก็เลย เข้าข่าวแรกกันวันนี้พี่ลูกและคุณผู้ชมทางบ้านครับชวนทุกคนมาหยุดงานกัน
ค่ะ อ้าว ไปเลยเหรอคะ
แต่
ยัง
<laughs> ชวนทุกคนมาหยุดงานครับเพราะว่าจริงๆแล้วมีงานวิจัยออกมาบอกว่าถ้าเราหยุดประมาณ 21 วันต่อปี
อืม
จะทำให้เราเครียดน้อยลง และเขียนไว้เลยนะครับว่าอาจจะทำให้ตายช้าลงด้วย
อืม
น่าสนใจมาก ผลวิจัยนี้ครับมาจากทิโม สเตรนเบิร์กครับศาสตราจารย์ประจำมหาวิทยาลัยเฮลซิงกิแรกเริ่มเดิมทีนะฮะการทดลองนี้เนี่ยเป็นการทดลองปัญหาสุขภาพผู้ชายวัยทำงานทั่วไปตามปกติครับโดยแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยเป็นคนที่ได้รับคำแนะนำด้านสุขภาพ อีกกลุ่มคือใช้ชีวิตแบบอิสระ ซึ่งผลสรุปของงานวิจัยพบครับว่ากลุ่มผู้ชายที่ได้รับคำแนะนำด้านสุขภาพมีอายุที่ยืนยาวกว่าตามที่คาดการไว้และอีกหนึ่งสิ่งที่นักวิจัยค้นพบนะฮะคือการลางานน้อยกว่า 21 วันใน 1 ปีครับจะมีโอกาสที่ทำให้คนคนนั้นเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจมากกว่าคนที่ลางานมากกว่า 21 วันใน 1 ปีถึงร้อยละ 37 เลยนะฮะงานวิจัยนี้เนี่ยก็เลยทำให้เราเห็นครับว่าคนที่ขยันทำงานแบบไม่ลาหยุดเลยเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะมีความเครียดสะสมจากการทำงานมากกว่าคนที่ลางานบ้างเป็นครั้งเป็นคราวนะฮะ
ค่ะ อืม
เพื่อใช้วันหยุดนั้นเพื่อแบบเป็นการระบายความเครียดนะฮะแล้วก็ยังส่งผลให้หลอดเลือดหัวใจเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า
ค่ะ
แล้วก็อายุยืนขึ้นนั่นเองนะครับ
ค่ะ
อ่ะเมื่อเราสองคนได้ยินแบบนี้แล้วก็ขออนุญาตปิดรายการไปเลยแล้วกันนะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยัง
ยัง ไม่ช่วยกันเบรกเลยแหม
แหมอยากลาอยากอายุยืนอยากสุขภาพดี
เดี๋ยวก่อนนะฮะถ้าติดตาม IG ก็จะรู้ว่าไปอยู่ภูเก็ตมางั้นอย่าใช้คำว่าอยากลานะฮะเพิ่งกลับมาจากลา
โอเค เราต้องทำงานกันต่อค่ะไถนากันไปอ่ะสำหรับมนุษย์เงินเดือนหลายคนนะคะเรื่องการลาหรือว่าการหยุดงานมันเป็นเรื่องที่ยากอะคุณเงินมันต้องกินต้องใช้บางคนก็ชักหน้าไม่ถึงหลังบางคนก็พึ่งพาวันสำคัญของเดือนต้นเดือนกลางเดือนอะไรแบบนี้สายมูทั้งหลายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับผม อืม อืม ครับ อืม อ่าฮะ
ต้องบอกว่าข่าวนี้เอาใจสายมูจริงๆนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดแต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
ครับ
ตอนนี้ค่ะเราพาทุกคนมาอยู่ที่อาสมฤาษีเนนธาตุพุทธคุณจังหวัดปทุมธานีค่ะซึ่งที่นี่ที่เห็นก็คือประชาชนจำนวนมากเดินมากราบไหว้นะคะเดินทางมากราบไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณปางเก้าหน้าสูงถึง16เมตรค่ะ พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธองค์ใหญ่ที่สุดในโลกกุมารทองเจ้าสัวเฮงเจ้าแม่ตะเคียนพระพิฆเนศและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอีกมากมายที่อยู่ที่นี่นะคะโอ้โหเลขชัดมากน้องแบมเพื่อขอโชคขอพร
อืม
และเพื่อขอความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ ส่วนคอหวยทั้งหลายก็พากันไปส่องเลยค่ะส่องเลขเด็ดเมื่อสักครู่ในอ่างน้ำมนต์นะคะบนศาลาบุญช่วยหน้าพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธค่ะบอกเลยว่าเตรียมกระดาษปากกาจดไว้ได้เลยนะคะเพราะว่าเลขที่โผล่ขึ้นมาหลายเลขมากไม่ว่าจะเป็น
จดครับจด
012789 อะไร เยอะทีเดียวแล้วแต่คนจะเอาไปตีเลยนะคะ
อ่าฮะ
เอาเป็นว่าหลายคนก็หลายตาคนอื่นอาจจะมองเป็นเลขอื่นก็ได้นะคะงานนี้เนี่ยเรายังเห็นคนเอาพัดลมมาแก้บนกุมารทองเจ้าสัวเฮงด้วยค่ะซึ่งเขาบอกว่าครั้งที่แล้วมาที่นี่เนี่ยมานั่งตรงเนี้ยแล้วข้างหลังมีพัดลมเสียอยู่ก็เลยบอกว่าถ้าถูกหวยงวดนี้นะจะเอาพัดลมใหม่มาถวายปรากฏถูกเลขท้าย2ตัวจริงๆค่ะวันนี้เธอก็เลยเอาพัดลมมาถวายจริงๆนะคะเอาเป็นว่าเรื่องแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเสี่ยงดวงทำได้ค่ะแต่ถ้าซื้อมากไปอาจจะเป็นผลเสียตามมาภายหลังได้ก็เอาแต่พอเหมาะพอควรเนาะ
ใช่ แล้วนะฮะพอพูดถึงเรื่องของสายมูครับวันนี้เราก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 ได้ร่วมกับกองสลาก plus ลอตเตอรี่ออนไลน์ครับขอเชิญชวนเหล่าสายมูนะฮะมาเล่นเกมชิงรางวัลลุ้นที่นั่งบินไปกราบบูชาพญาศรีสุโธพญานาคและย่าศรีปทุมมาครับพร้อมเปิดดวงบริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นประตูบาดาลสู่ถ้ำพญานาคณกลางป่าคำชะโนดจังหวัดอุดรธานีครับจะบอกว่าทริปนี้พิเศษสุดๆนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะได้กระทบไหล่นักแสดงจากช่อง 3 น้องฟลุท ชินพรรธน์หนุ่มหล่อจากละครสาบซ่อนรักครับที่จะพาไปเที่ยวที่จังหวัดอุดรธานีพร้อมสัมผัสกับมนต์เสน่ห์อีสานวิถีทั้งเที่ยวทั้งกินรวมถึงช้อปปิ้งด้วยเราไปฟังเสียงน้องฟลุทนะฮะมาเชิญชวนมาร่วมงานนี้กันหน่อย
สวัสดีครับ ผมฟลุท ชินพรรธน์จากละครสาบซ่อนรักนะครับพุทธอยากจะชวนทุกคนนะครับมาร่วมสนุกเล่นเกมนะครับรุ้นไปทริปพร้อมกับพุทธใน106สายมูพาดูของดีนะครับรอบนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับเพราะว่าเราจะเดินทางไปถึงกลางป่าคำชะโนดจังหวัดอุดรธานีครับสามารถติดตามรายละเอียดได้ในรายการคุยกันเช้านี้ที่วิทยุครอบครัวข่าวสทร106นะครับห้ามพลาดนะครับงานนี้เนี่ยดูของดีแบบฟรีทั้งทริปครับ
สนใจนะฮะสามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ครับผ่านทางรายการคุยกันเช้านี้จนถึงวันที่ 2 ธันวาคมนี้ครับหรือว่าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ Facebook วิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 หรือโทร 024127668 ได้เลยครับ
เรื่องของสายมูผ่านไปนะคะน้องแบมเรามาต่อกันที่สายกินกันบ้างดีกว่าค่ะเพราะวันที่
ครับ
1-7 ธันวาคมนี้นะคะมหกรรมลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญปี 65 ค่ะกลับมาอีกครั้งซึ่งรอบนี้ส่งท้ายปีกันแล้วนะคะไปจัดกันที่เดอะมอลล์บางแคใครที่สนใจก็อย่าลืมไปร่วมงานไปช็อปไปชิมกันเยอะๆเลยนะคะส่วนจะมีร้านเด็ดร้านดังร้านไหนน่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะแล้วช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับ3สาว Miss Tiffany 2022 กันค่ะ
นี่สวัสดีค่ะพี่กรณ์รายการข่าวสามสีนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พามาชมนะคะ ส่วนหนึ่งของอาหารในงานลิ้นติดโปรแฟร์วันที่ 1-7 นะคะ ที่เดอะมอลล์บางแค บอกก่อนนี่แค่ส่วนหนึ่งนะคะ จริง ๆ มี 1,000 กว่าเมนูค่ะ
แต่ว่าแต่ละส่วนที่เราเอามานี่ของเด็ดทั้งนั้นเลย อันนี้ที่ฉันกำลังรับประทานอยู่นะคะ จากกนกกรขนมเบื้องไทยตลาดพลูอันนี้ต้องบอกว่ามีชื่อเสียงยาวนานมากว่า 117 ปีนะคะ ต้องบอกว่าการเลือกวัตถุดิบของเขาเนี่ยดีมากๆเลยทำสดๆใหม่ๆทุกวันแล้วนวดด้วยมือนะคะ เพราะฉะนั้นแป้งเนี่ยดูค่ะ บางกรอบไม่เหมือนใครเลย แล้วก็หอมมากรัชดาลุยสวนค่ะ
นี่ค่ะ โอ้โห เป็นสินค้าคุณภาพเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเลยนะคนรักสุขภาพ เมนูนี้นะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเรียกว่าอร่อยมากๆเลยไส้ใหญ่ไส้เยอะเต็มคำมากมีรู้ถึง 9 เมนูนะคะหมูสับหมูยอไส้กรอกปูอัดกุ้งปลาหมึกเห็ดหอมสาหร่ายเต้าหู้ผักนี่เป็นผักสดจากฟาร์มไม่มีสารเคมีเลยนะคะอ่ะมาต่อไปค่ะ
ค่ะ
ที่หมูสะเต๊ะมังกรทองร้านนี้นะคะเป็นเจ้าหนึ่งในเยาวราชค่ะ
คือจริงๆแล้วเขาได้รับสูตรนี้มาเนี่ยเมื่อ10 ปีที่แล้วจากในวังนะและเอามาพัฒนาค่ะแล้วก็ทำแล้วก็ตั้งใจอย่างจริงจังจนสามารถจะทำให้ได้สูตรน้ำจิ้มและตัวหมูสะเต๊ะที่ดีขนาดนี้เพราะว่าหมูเขานี่นะคะเขาคัดเลือกเกรดอย่างดีเลยต้องบอกว่าเป็นหมูสันนอกเกรดพรีเมียมนะคะ
และนี่ก็คือแค่ 3 ร้านจาก 1,000 อาหารเมนูนะคะ ในงานลิ้นติดโปรแฟร์ 1-7 ธันวาคมนี้ชั้น G เดอะมอลล์บางแคค่ะ
โอ้ยเป็นพันๆเมนูห้ามพลาดเลยนะคะ
ค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะฮะของรายการข่าวสามสีครับเบรกที่แล้วเนี่ยก็มีการเอาใจคอหวยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ1ธันวาคมก็ลุ้นกันอีกทีละกัน
อืม
แต่ที่ไม่ต้องลุ้นมาแน่นอน1ธันวาคมนี้กับมัดหัวใจยัยซุปตาร์โอ้โหหลายๆคนรอคอยมากนะ
ค่ะ
รอคอยจริงๆครับเพราะว่าจะเป็นละครเรื่องแรกทางช่อง3ของน้องกลัฟคณาวุฒิครับแล้วก็คู่กับนางเอกตลอดกาลอย่างพี่เจนนี่นั่นเองครับ นี่ก่อนที่เราจะได้ชมตอนแรกกันนะฮะของละครมัดหัวใจยัยซุปตาร์ครับในวันพฤหัสที่ 1 ธันวาคมนี้แล้วครับเย็นวันนี้ครับเขามีการแถลงข่าวเปิดตัวละครกับงานที่มีชื่อว่ามัดหัวใจยัยซุปตาร์ First Date นำทีมโดยผู้จัดละครพี่ไก่วรายุทธพร้อมด้วยพระนางน้องกลัฟแล้วก็พี่เจนี่ครับและทีมนักแสดงคนอื่นๆอีกมากมายซึ่งวันนี้ครับทุกคนก็สามารถรับชมภาพบรรยากาศในงานกันได้แบบสดๆนะฮะตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปผ่านทาง Facebook และ YouTube Channel 3 Thailand ครับซึ่งมัดหัวใจยัยซุปตาร์นะฮะจะออกอากาศผ่านทางช่อง 3 กด 33 นี่แหละครับยาวติดกัน 5 วันเต็มใน 1 สัปดาห์ก็คือตั้งแต่วันพุธถึงวันอาทิตย์เริ่มตอนแรกวันพฤหัสที่ 1 ธันวาคมเป็นต้นไปบอกเลยว่าแฟนๆอิ่มจุใจกันอย่างแน่นอนสมการรอคอยแน่นอน
ส่วนตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราอยู่กับสามสาวนะคะ จากเวที Miss Tiffany 2022 ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ขอต้อนรับเลยค่ะกับเจ้าของมงปีนี้นะคะ น้องกวาง อริสราค่ะ มาพร้อมรองอันดับหนึ่งน้องน้ำฟ้านภิชยา และน้องเอิร์ธณัฐพัฒน์นั่นเอง สวยสมมงและสูงมากลูก โอเค
ใช่ เอาพอเทียบกับยืนเทียบกับพี่ลูกนะ คือหมายถึงอากาศข้างบนเป็นยังไงอยากถามเลย โอ้แต่แบบสวยสง่ามากๆทุกคน สวยแบบสวยตะโกน
ใช่
จริง
แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
กับมงที่ได้รับก็ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยสมมงมากจริงอะแบบการประกวดปีนี้มันยากเย็นอะ
ครับ
เครียดแทนท่านคณะกรรมการเลยนะคะถามถึงความรู้สึกของเจ้าของมงก่อนดีกว่ารู้สึกไงบ้าง ตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่ไหม
ก็ตื่นเต้นหายไปแล้วค่ะ แต่กลับกลายเป็นความดีใจที่มันยังอยู่อยู่เลยใช่ เพราะเรามองเวทีนี้เราดูเวทีนี้มาตั้งแต่เด็กเด็กมาก ๆ ตั้งแต่อายุ 12 ขวบได้ และในวันหนึ่งเรากลับกลายเป็นผู้ชนะเอง เราได้เป็นผู้ครอบครองมงกุฎเองก็รู้สึกดีใจค่ะ ดีใจที่ผู้ใหญ่หลายคนเห็นถึงความตั้งใจ เห็นถึงความพยายามของเราตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
สุดยอดเลยนะ แล้วมาที่น้องน้ำฟ้ากันบ้างก็คือรองอันดับหนึ่ง
ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่พยายามไม่แพ้กันมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าทราบมาว่าประกวดมา 4 ครั้งแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ว่าสองครั้งที่ผ่านเข้ารอบ 30 คนใช่ไหมฮะและคราวนี้ก็ทะยานมาถึง
ถูกต้อง ค่ะ ใช่ค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเลย รู้สึกอย่างไรบ้าง ที่ความพยายามเราพาเรามาถึงจุดนี้ครับ
มันภูมิใจค่ะ มากกว่านั้นก็คือปิติเนาะสิ่งที่หนูทำในวันนี้ค่ะ มันประสบความสำเร็จ มันเป็นการสะสมเหมือนกระปุกออมสินนะคะหยอดไปวันละนิดวันละนิดวันละนิดกว่าจะเต็มเนาะแล้วมันก็กลายเป็นพลังก้อนหนึ่งที่ทำให้หนูมายืนตรงนี้ได้
สุดยอดมาก ๆ นะ มันทำให้เห็นเลยนะว่าถ้าเราตั้งใจมาก ๆ และพยายามกับอะไรก็ตาม เราสามารถทำได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สุดยอดเหมือนอยู่บนเวทีค่ะ ตอบถามดีมาก
จริงจริง
มาที่น้องเอิร์ธกันบ้าง นี่เป็นปีแรกที่ประกวดใช่ไหม
เป็นปีแรกและเวทีแรกเลยค่ะ
เนาะไม่เคยประกวดเลย
ไม่เคยเลยค่ะ
และอะไรทำให้เราตัดสินใจที่จะมาประกวดครั้งนี้คะ
เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูอยากท้าทายตัวเองค่ะ การที่เราแบบเรียนอย่างเดียว เราเป็นได้แค่นิสิตแพทย์ แต่ว่าการที่เรามาลงมือทำตรงนี้ค่ะ มันเป็นการต่อยอด เป็นการหาโอกาสให้ตัวเอง
ค่ะ
หนูเลยตัดสินใจลงเลยค่ะ ประกาศปุ๊บหนูสมัครเลย
นิสิตแพทย์
ใช่เมื่อกี้บอกว่า
ฟังไม่ผิด
แค่นิสิตแพทย์นะเจ๊ก็โหดมากแล้วนะ
ใช่ก่อนจะบอกว่านิสิตแพทย์นี่แหละ มันทำอย่างอื่นไม่ได้ <laughs> มันทั้งท่องทั้งเรียนทั้งอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ก็ยังมีความฝันตรงนี้ที่อยากจะเอาชนะตัวเองใช่ไหมคะ ในการที่จะได้ลองประกวดครั้งนี้เก่งมาก
เยี่ยมมากเก่งมากเก่งมากทุกคนเก่งมากทุกคน
ขอบคุณค่ะ
อยากให้เล่าถึงภาพรวมคอนเซ็ปต์ปีนี้ทราบว่าคือคำว่า
ค่ะ
the original ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เชิญน้องกวางครับ
The Original ค่ะ ก็คือการเป็นตัวตนของตัวเองเลย ก็คือในปีนี้เราทุกคนแสดงตัวตนออกมาได้อย่างชัดเจนเนาะของกวางก็ยืนยันมาตั้งแต่วันแรกที่สมัครก็คือมีแฟนเป็น transgender เช่นเดียวกันคือการยอมรับในตัวตนของตัวเองว่าเราเป็นใครเราเกิดมาจากอะไร และเรากำลังทำอะไรอยู่ค่ะ
ชัด
ใช่
ขนลุกเลยทีเดียว ต้องบอกว่า อย่างที่ได้บอกไปเบื้องต้นว่าทุกคนเนี่ยต้องเครียดเหมือนท่านคณะกรรมการเพราะคุณดูตอบคำถามสิขนาดในรายการของเราเนี่ยเราว่าจะมาชิวๆนะ
ครับ ใช่ เออ
ก็เหมือนอยู่บนเวทีอีกแล้ว
ใช่
ซึ่งต้องบอกว่าตัดสินกันยากมากจริง ๆ แล้วพอถึงจุดที่มายืนกันอยู่เหลือแค่ 3 คนเนี่ย
อืม
อยากถามความรู้สึกหน่อยค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างแต่ละคนณ moment นั้นน้องกวาง
เริ่มต้นที่พี่
อ่ะเอาใครก่อน
กวางก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเค
โอเค
อ่ะให้เจ้าของมงกุฎก่อนอ่ะ
โอเค
ได้ครับ
โอเคค่ะก็ตอนนั้นวินาทีนั้นเราพูดกันสองคนเลยว่าใครก็ได้
เชิญค่ะ
ใครก็ได้จริงๆ
พูดกันเลย
ใครก็ได้
ใช่ค่ะ
แล้วตอน3 คน
แล้ว ถูกวินาทีที่จับมือค่ะใครก็ได้หนูบอกกับน้องว่าใครก็ได้นะคือใครก็ได้ที่ไปต่อ
อืม
อืม
เป็นใครก็ได้คือสมมติถ้าน้องไปต่อก็แบบฝากความหวังไปด้วย
เพราะ
อืม
อะไรแบบเนี้ย
ว่าเราเก็บตัวมาด้วยกัน
ค่ะ
เราคลุกคลีมาด้วยกันทุกๆวันตลอดระยะเวลา1เดือนเราเห็นถึงความสามารถศักยภาพของแต่ละบุคคล
อืม
ในปีนี้มันไม่ได้มีแค่ความสวยอย่างเดียวละมัน performance ทัศนคติ
อืม
ความสามารถทุกสิ่งทุกอย่างองค์รวมองค์ประกอบมันเลยทำให้เราพูดด้วยกันว่าแบบใครจะมงก็ได้นะพี่ฟ้า
ค่ะ อืม
เรารอ support เสมอนะประมาณนี้ค่ะ
อืม
เยี่ยมมากและแน่นอนทั้ง3คนก็คือจะต้องมี
ใช่
ความเป็นกระบอกเสียงแสดงจุดยืนอยากถามทั้ง3คนครับว่าเป็นกระบอกเสียงในด้านไหนบ้าง
ค่ะ
ตัวกวางจะยืนยันตั้งแต่วันแรกที่สมัครเลยค่ะว่าคือเรื่องสมรสเท่าเทียม
อืม
และก็ในวันที่วันประกวดอย่างเช่นภาพที่ขึ้นก็คือ My Body My Choice ก็คือร่างกายเรานะคะมาจาก Inspiration คือชุดราตรีกวางเป็นคนที่มั่นใจในรูปร่างสรีระแล้วก็มั่นใจในตัวเองเคารพในตัวเองแล้วก็รักในตัวเองมาก
อืม
อือฮึ
กวางอยากส่งต่อพลังนี้ให้กับทุกคนได้รู้ว่า ร่างกายของเราเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกอยากทำอะไรเราก็ทำไปเลยขอแค่มันไม่ได้เดือดร้อนใครเลยจริงๆ
อืม เยี่ยมเลยอ่ะอีก2ท่านด้วยครับน้องฟ้าครับ
สำหรับตัวฟ้าก็เป็นการปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์ในสังคมอะค่ะ
อืม
ก็จะเน้นให้ทุกคนคือปฏิบัติกับทุกคนแบบเสมอภาคทุกเพศแล้วก็ทุกวัยไม่เลือกปฏิบัติเนาะเพราะฟ้าให้ความสำคัญตรงที่ว่าใครก็ตามค่ะเกิดมาทุกคนมีความเป็นคนเท่ากันหมดเนาะอย่าไปยึดติดเรื่องกายภาพหรือเรื่องเพศเรื่องนี้คือสำคัญแล้วก็เจตนารมณ์คือชัดเจนมากอยากให้ทุกคนคือลงมือทำแบบนี้มันจะได้เปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
อืม
เยี่ยม น้องเอิร์ธครับ
ค่ะ ส่วนตัวเราเป็นนิสิตแพทย์ใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าในการเข้าถึงบริการนะคะในด้านสุขภาพเนี่ยกลุ่ม transgender ยังไม่สามารถเข้าถึงได้กว้างขวางขนาดนั้น
อืม
แล้วก็กลุ่ม transgender มีความต้องการที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงอย่างเช่นการใช้ฮอร์โมน
อืม
การผ่าตัดศัลยกรรมและในด้านจิตแพทย์ค่ะนั้นหนูเลยอยากเป็นกระบอกเสียงในด้านการเข้าถึงบริการสุขภาพในกลุ่ม LGBT แล้วก็ transgender ค่ะ
สุดยอดเป็น
อืม
top 3ที่สุดยอดมากๆเนาะ
ตบมือให้อีกครั้ง
ปรบมือให้อีกครั้งเลยจริงๆแล้วก็ยินดีด้วยกับทั้ง3คนแต่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แน่นอนน้องกวางก็จะต้องมีภารกิจต่อ
ใช่แล้วค่ะ
อืม
นะพูดถึงความพร้อมแล้วก็เชิญชวนทุกคนให้ร่วมเป็นกำลังใจด้วยครับเชิญเลย
ตอนนี้กวางพร้อมมากพร้อมที่จะไปสู้รบปรบมือกับเพื่อนๆอีก 77 จังหวัดเอ้ย77 ประเทศ หลากหลายประเทศเลยที่มาจากทั่วโลกเนาะกวางพร้อมที่จะสู้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะเป็นกำลังใจแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
support กวางแบบนี้ตลอดไป เพราะว่าในปีหน้ากวางกำลังจะไปประกวด Miss International Queen Thailand นะคะ มาในนามของประเทศไทยแลนด์ก็ยังไงก็ช่วย support กวางแบบนี้ตลอดไปนะคะ
นี
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
่ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราและขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องตั้งใจไว้ประสบความสำเร็จทั้งหมดเลยนะลูกนะทั้ง3
ขอบคุณ
ขอบคุณ
คนเ
ค่ะ
ค่ะ
ก่งมากๆจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะ
ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่
ใช่แล้วนะครับพักเบรกกันก่อนครับช่วงหน้าติดตามข่าวไอทีกับคุณซีฉัตรประวีครับ
มาติดตาม Daily C3 นะคะร่วมยกระดับสังคมไทยด้วยเทคโนโลยีกันค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่อีลอน มัสก์นะคะเข้ามาบริหาร Twitter แล้วก็เกิดกระแสปั่นป่วนมากมายใน Twitter ถึงขั้นมี #RIP Twitter เพราะว่าพนักงานที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยทยอยลาออกจำนวนมากเลยค่ะ พร้อมกับนอกจากนี้นะ มีตัวเร่งปฏิกิริยาคือการเล็งปลดพนักงานเพิ่มอีก จนผู้ใช้ที่เป็น user เริ่มไม่มั่นใจแล้วล่ะค่ะว่าอนาคต Twitter เนี่ยจะเกิดปัญหาข้อมูลอาจจะหายไปเลย เล่นไม่ได้ไปอีกยาวๆเลย เพราะว่าทีมงานแก้ไขไม่เพียงพอหรือเปล่า บางคนที่ย้ายไปแอปอื่นนะคะ แต่ไม่อยากให้ข้อความในทวิตตัวเองหายไปวันนี้ สามารถโหลดมาเก็บไว้ได้ก่อนเลยค่ะ จะทำยังไงวิธีไหนไปดูกัน
เราสามารถดาวน์โหลดทวีตทั้งหมดของเราเองตั้งแต่ข้อความแรกจนถึงสุดท้ายเก็บไว้ได้โดยที่เข้าไปที่แถบเมนู จากนั้นเราก็เลือกการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวตามด้วยบัญชีของคุณ จากนั้นนะคะให้คุณคลิกดาวน์โหลดคลังข้อมูลของคุณ ระบบจะส่งรหัสไปทางอีเมล แล้วก็เบอร์มือถือที่คุณลงทะเบียนเอาไว้ ให้เรานำรหัสที่เราได้กรอกที่หน้าข้อมูลบัญชีให้เสร็จและก็คลิกขอคลังข้อมูลค่ะ จากนั้นเรียบร้อยค่ะ ระบบจะส่งอีเมลพร้อมลิงก์โหลดไฟล์มา โดยทวีตข้อความพร้อมภาพทั้งหมดก็จะอยู่ในนั้น ใครอยากบันทึกเอาไว้เป็น log ความทรงจำว่าเราเคยโพสอะไรไปบ้างก็เชิญได้เลย
มาต่อกันที่หนึ่งในไฮไลท์ของการประชุมเอเปกครั้งนี้ที่อยากพูดถึงมากๆ นั่นก็คือ หลายคนอาจยังไม่รู้ว่ารถยนต์ส่วนตัวของประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างคุณสีจิ้นผิงนั้น ชื่อว่า HONGQI N701 ที่ส่งตรงจากจีนมาใช้ในงานที่ประเทศไทย รุ่นนี้มีความพิเศษยังไงไปดูกันค่ะ
หงฉีเป็นแบรนด์รถหรูจากจีนที่เทียบชั้นโรลส์รอยก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1958 ซึ่งแบรนด์นี้ถือเป็นแบรนด์โปรดของอดีตผู้นำจีนอย่างเหมาเจ๋อตุงรวมถึงถูกเลือกใช้ในงานเฉลิมฉลองระดับชาติของจีน รุ่นที่นำมาใช้ก็คือ HONGQI N701 ลิมูซีนตัวนี้พิเศษยังไงอะเหรอ ก็ผลิตแค่ 50 คันละค่ะ แม้จะมีเงินก็หาซื้อกันไม่ได้เพราะผลิตสำหรับผู้นำจีนเท่านั้น รถคันนี้พิเศษตรงหุ้มเกราะกันกระสุนที่มีคันเดียวในโลก ซึ่งมันจะมีคุณสมบัติป้องกันการโจมตีจากอาวุธสงครามและแรงระเบิดที่เทียบเท่า หรือมากกว่า The Beast ซึ่งเป็นรถประจำตำแหน่งของผู้นำสหรัฐ ดีไซน์ด้านหน้าคล้ายกับ Rolls Royce แต่ถ้ามองด้านหลังเหมือนกับ Cadillac XTS ค่ะ สเปคของรถรวมไปถึงการตกแต่งภายในเนี่ยไม่มีการเปิดเผยว่าด้วยเรื่องเหตุผลความปลอดภัยนะจ๊ะ แต่พอประเมินได้จากรุ่นใกล้เคียงก็คือ HONGQI H9 ที่มี 2 รุ่นย่อยให้เลือกก็คือเครื่องยนต์ V9 แล้วก็ V12 ที่ทำความเร็วสูงสุด 245 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
และนั่นก็คือเรื่องราวของเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะคะ แต่แน่นอนจะสังเกตเห็นได้ว่าเทคโนโลยีนั้นเกิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหาต่างๆ ที่เราไม่อยากจะเจอค่ะ ดังนั้น ปีหน้าอาจจะต้องเริ่มมาคิดกันแบบนักนวัตกรรมว่าประเทศไทยสังคมไทยนั้นมีปัญหาใด ๆ บ้างที่สามารถแก้ได้ด้วยเรื่องของเทคโนโลยีร่วมกันสร้างสังคมของนักนวัตกรรมกันนะคะ ช่วงนี้ส่งต่อไปที่ผู้การหลักข่าวสามสีและกลับมาติดตามเทคโนโลยีดีๆกับ Daily C3 นะคะ
ขอบคุณคุณซีฉัตรประวีมากๆเลยนะคะ และปิดท้ายรายการวันนี้ค่ะ เรามีประมวลภาพความสนุกสนานค่ะ ในคอนเสิร์ตสามสีสัญจรที่เกิดขึ้นไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ที่จังหวัดชลบุรี น้องแบม
ครับ
หนุ่มๆ Search Trainee ของเราจะบอกว่ามี FC ตามถึงที่นู่นเลยนะคะโอ้ยไม่ธรรมดาจริงๆ
โอ้โห
วันนี้ลูกแก้วก็ขอเป็นตัวแทนนะคะ ของรายการข่าวสามสี และก็คอนเสิร์ตสามสีสัญจร ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ชาวชลบุรีทั้งหมดนะคะ ที่ไปร่วมสนุกกันในวันนั้นค่ะ ส่วนใครที่ไม่ได้ไปไม่ต้องเสียใจนะคะ วันนี้เรารวบรวมภาพบรรยากาศความสนุกมาให้ชมกันแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือคอนเสิร์ตสามสีสัญจร คอนเสิร์ตที่จะสัญจรไปมอบความสุขให้กับคนไทยทั่วประเทศ บอกเลยว่าเราขนกองทัพดารานักแสดงจากช่อง3และศิลปินอีกมากมาย ไปมอบความสุขให้กับพี่น้องชาวแหลมฉบัง บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี กับโครงการดนตรีสัญจรต้านยาเสพติด คุณผู้ชมก่อนคอนเสิร์ตจะเริ่มต้นขึ้นนั้น เรายังคงมีมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 อย่างเคร่งครัด และมีการแจ้งท่านผู้ชมในเรื่องของการถ่ายทำและการบันทึกการแสดงสดตามมาตรการ PDPA อีกด้วย เอาละค่ะ สัญจรมาถึงชลบุรีทั้งที เราจะเริ่มสตาร์ทความสนุกตั้งแต่ช่วงเย็นกันไปเลย เพราะเรามีบูธกิจกรรมดีๆ จากทางผู้สนับสนุนใจดีของคอนเสิร์ตสามสีสัญจร มาให้พี่น้องชาวแหลมฉบังได้ร่วมสนุกเล่นเกมรับของรางวัลแบบจัดเต็ม คุณผู้ชมขาความสนุกบนเวทีใหญ่ได้เริ่มขึ้นแล้วจ้า ขอแจกความสดใสจากหนุ่มๆ Star Search Idol ไปก่อนเลยหนึ่ง ตามมาด้วยความฟินสุดๆ กับทีเจสเซตเตอร์หลายต่อหลายเพลงทำเอาสาวๆ เมืองชลเคลิ้มกันไปเลย ส่วนใครที่ชื่นชอบนักร้องสาวเสียงหวานคุณภาพคับแก้ว อย่างฝนธนสุนทร ก็ขนเพลงเพราะๆมาฝากแฟนๆหลายซิงเกิลอีกด้วย บอกเลยว่าพี่น้องชาวแหลมฉบังประทับจิตประทับใจกันสุดๆเลยล่ะค่ะ และนี่ก็คือสีสันความสนุกสนานของคอนเสิร์ตสามสีสัญจร ที่บุกไปมอบความสนุกให้กับพี่น้องชาวแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี แบบเต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยเธอ
ชอบจริงๆเลยฮะเต็มเหนียวไปเลยที่เต็มที่ไปเลยเธอ
ใช่ สนุกสนานมาก ๆ เลยนะคะ ส่วนครั้งหน้าเนี่ยสามสีสัญจร จะพากันไปม่วนซื่นกันที่กาญจนบุรี บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ชาวกาญจนบุรีค่ะ
ครับผมส่วนตอนนี้หมดเวลาของรายการข่าว3 4แล้วนะครับต้องขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดย์แฮร์ครับและชุดพิธีกร Royal Ivy Bregata และ C Mode วันนี้แบมกับพี่ลูกไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ